สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้ซื้อสวิตช์กระจกไฟฟ้า นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้าของ isuzu dragon นะครับ ซึ่งของแท้ศูนย์เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ เมื่อประมาณ เกือบเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยผมขายอยู่อันละพันห้า เป็นของแท้มือสองนะ บังเอิญว่า ผมไปเจอใน Lazada ราคารวมส่งประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย สี่ร้อยกว่าบาทของศูนย์เนี่ยประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะครับ สี่ร้อยกว่าบาท จะเป็นยังไง ผมก็สงสัยนะผมก็เลยสั่งมา เราเปิดพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวพอเปิดเสร็จเนี่ยพรุ่งนี้ ผมจะไปลองในรถดู ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง สวิตช์กระจกจะเป็นออโต้ได้ไหมฝั่งคนขับ การกดอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่ามาเปิดกล่องพร้อมกันมาดูความเหมือนความหนาดูคุณภาพดูการกดแบบนี้ดู ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาแกะกันเลยนะครับ ผมก็ไม่ยังไม่รู้นะ ว่าจะเป็นยังไงข้างในเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าเปิดออกมาไม่มีอะไรก็ซวยครับผมบอกได้คำเดียวเลย อ่าเห็นไหมครับ งานจากจีนนะครับราคาสี่ร้อยกว่าบาท นี่คือของเทียมนะสี่ร้อยกว่าบาท นี่คือของแท้ น้ำหนักเนี่ยแตกต่างกันแล้วเดี๋ยวผมมาชั่งให้ดู ฟอนต์ ความคมของฟอนต์เห็นไหมครับ ก็ต่างกันแล้ว อ่า เดี๋ยวขออนุญาตกดดูซิ โอ้ ความรู้สึกต่างกันเลยครับ อันนี้ <coughs> ของเทียมนะจะ แข็งๆหน่อยนะครับ ของแท้เนี่ยจะนุ่มมือกว่า โอ้ยิ่งฝั่ง ยิ่งฝั่งผู้โดยสารยิ่งยิ่งยิ่งแย่เลย ดูนะครับเดี๋ยวดูฟังเสียงนะ เหมือนมันจะเสีย ไม่ดูของแท้ เห็นไหมมีอึกอึกอึก โอ้นี้ ผมว่า ไม่ไหวอะ ต่างกัน เห็นได้ชัดเลยนะ วัสดุข้างด้านนอกก็ โอเคนะ อืม เดี๋ยว พรุ่งนี้ ไปลองใส่ดูกันครับ ว่ามันจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะ ผมก็ จากการกดผมไม่มั่นใจเลยบอกตรงๆฝั่งคนขับเนี่ยน่าจะได้ ฝั่งคนผู้โดยสารเนี่ยผมว่า ยาก และเดี๋ยว พอผมไปลองในรถเสร็จนะ ผมก็จะ แกะออกมาให้ดูว่าด้านในเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูว่าถ้าคุณคิดจะซื้อสวิตช์กระจก isuzu dragon ของ Lazada ราคาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทรวมส่ง กับ คุณซื้ออันนี้มือสองประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน หรือไม่เกิน สองพันห้าร้อย ให้คุณพิจารณากันเองว่าคุณจะซื้อ ของแท้มือสองหรือของ จาก Lazada ราคาห้าร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปที่โรงรถ จะไปเสียบกับรถให้ดูว่ามันใช้ได้ไหม โอเคครับก่อนที่เราจะไปใส่ใส่สวิตช์ที่รถนะครับเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักกันดูก่อนเพราะผมมีความรู้สึกว่า แค่น้ำหนักมันก็ต่างกันแล้วเนาะ คือจะได้แบบ ไม่ต้องคาใจไงว่าคิดเอง ตัวนี้ของแท้นะครับ ของแท้จะมีเนี่ยครับพาร์ทอะไร ของเทียมไม่มีนะ ของแท้นะ อ่ะดู ของแท้หนักประมาณ ขีด หนึ่งจุดสองขีดแล้วกันเอาง่ายๆ เออ หนึ่งจุดสองขีดอะ ของเทียมนะ อ่าเห็นไหมครับ ของเทียมจะเบากว่านิดนึง ดูรู้เลย โอเคเดี๋ยวไปลองรถดูกันดูครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสวิตช์ที่เรา คุยค้างกันไว้นะครับนี่ครับสวิตช์ตัวนี้ จาก Lazada นะครับของจีน ก่อนอื่นเราเช็คก่อนนะว่า สวิตช์กระจกตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติขึ้นลงทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับออโต้ ลงก็ออโต้ นะครับเดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นครับ เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ เท่ากับว่าสวิตช์ กระจกไฟฟ้าติดรถเดิมของผมเนี่ยใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวนี้กันดูนะครับ ถ้าตัวนี้ใช้งานได้ปกติยังไงก็แสดงว่า น่าจะโอเค แต่ ความสัมผัสเนี่ยรู้เลยว่าของเทียมครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับสาย Ambient Light นะครับ ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่นะครับ อืมเสียบกันได้เลยนะครับปลั๊ก เอาละ เปิดสวิตช์กุญแจออน ออโต้ฝั่งคนขับได้ครับ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนนั่งกัน นะครับอะไรหรือเปล่า ได้นะครับ ใช้ได้ครับ สรุปนะครับสวิตช์กระจกจาก Lazada ราคาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับ ตัวที่ผมสั่งมานี้สามารถใช้งานนะครับ ได้ปกติ ฟังก์ชัน เหมือนกับ ตัวของแท้ติดรถนะครับ แต่ว่า เนี่ยครับ สัมผัสเนี่ย กับเนื้องานข้างนอกจะดูรู้เลยนะครับว่าเป็นของเทียม สำหรับ เพื่อนๆหรือเต็นท์รถ ที่คิดที่กระจกของเดิมสวิตช์กระจกของเดิมเสียนะครับเอาตัวนี้ไปใส่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าไม่ยึดติดกับว่าเฮ้ย ต้องเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ไปแล้วก็คือไปให้สุดเพราะผมตั้งใจว่าตั้งชื่อคลิปว่า สวิตช์กระจกไฟฟ้าแท้ VS เทียมจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไปให้สุดยังไง เดี๋ยวคืนนี้ ผมจะแกะสวิตช์ตัวนี้เปรียบเทียบให้ดูด้านใน ว่า สวิตช์ตัวนี้ของแท้กับของเทียมข้างในมันเป็นยังไง ขอติดตามชมครับเดี๋ยวแกะตัวนี้ออกก่อนใส่ของเดิมครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาประชันกันนะครับว่าสวิตช์กระจกของแท้ กับของเทียมไส้ในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูก่อน ว่าของแท้เป็นยังไงนะ นี่คือของแท้นะ หน้าตาตับประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาแกะของเทียมกันดูครับ ของเทียมนะครับ เดี๋ยวมาดูไส้ในกันนะครับว่าของเทียมจะเป็นยังไงนะ ผมเองก็อยากรู้ครับ เพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางเนาะในการเลือกซื้อ สวิตช์กระจก ว่าจะเอาของแท้หรือว่าของเทียมนะครับ นี่ครับ ตัวฝาครอบนะครับความเหมือนที่แตกต่างนะครับดูให้ดีเนาะ อ่าเห็นไหมครับ ตัวฝาครอบนะ ตัวนี้คือบอร์ด เห็นไหมครับบอร์ด อ่าเพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วเนาะ ว่า สวิตช์กระจกไฟฟ้าของ isuzu dragon ของแท้และของเทียม มีความเหมือน ทั้งภายนอกและภายในเหมือนที่แตกต่างกันยังไงนะครับคุณภาพก็ตามที่ผมได้พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะ เพื่อนๆก็พิจารณาเองนะว่าถ้าสวิตช์กระจกไฟฟ้าของเพื่อนๆเสีย เพื่อนๆจะซื้อ ของแท้ซึ่งราคาค่อนข้างสูงหรือว่าจะซื้อของเทียมจาก Lazada ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ